สวัสดีญาติธรรมทุกท่านครับ วันนี้มาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ ในช่องของสามเณร พราหมณ์channel วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมภาพบรรยากาศตั้งแต่ วันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ภายในวัดได้จัดสถานที่ต่างๆ ให้ญาติธรรมได้ร่วมบุญกันมากมาย เดี๋ยวไปรับชมด้วยกันนะครับ บริเวณหน้างานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ภาพยนตร์จอใหญ่สองจอนะครับ แล้วก็ภาพยนตร์จอเล็กนะครับ ห้าจอด้วยกัน พร้อมมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ มาจำหน่ายสินค้านะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ทางวัดก็ได้จัดงานไม่ใหญ่มาก แต่ก็มีญาติธรรมนะครับที่อยากร่วมบุญนะครับ หลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมากนะครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศต่างๆ ภายในบริเวณงาน ก็จะมีนะครับ พระภิกษุสามเณรนะครับ ร่วมนะครับ ทำหน้าที่ต้อนรับนะครับ ญาติธรรมที่จะมาร่วมบุญ ภายในงานก็มีสถานที่ต่างๆ จัดไว้ให้ญาติธรรมได้ร่วมบุญนะครับ อาทิเช่น การถวายพระไตรจีวรนะครับ การถวายสังฆทาน ผูกผ้าสีที่ช่อฟ้า ด้านพระอุโบสถก็จะมี การปิดทองคำเปลวไปเสมารอบพระอุโบสถนะครับ และภาพนี้นะครับก็จะเป็นด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากครับ และช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปรับชมด้านในของพระอุโบสถนะครับ ในระหว่างที่ผมเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ก็ได้พบเจอนะครับญาติธรรมนะครับที่มาจากอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม คุณพี่ได้มีความตั้งใจมาร่วมบุญกับน้องเณร ผมและครอบครัวก็ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวของคุณพี่ด้วยนะครับ และจุดไคลแม็กซ์ของงานก็อยู่บริเวณนี้ครับ
ตรงอื่นไม่ได้เฉพาะที่ทาสีเหลืองไว้ตรงนี้ที่เดียวที่เป็นกระบองนะโยม
เป็นการร่วมกันปิดทององค์ท้าวเวสสุวรรณ
ถ้าปิดตรงอื่นก็ปิดไม่ติด เพราะเขาไม่ได้ลงปิด
ทองที่ปิดนั้นก็จะเป็นทอง
ไม่ได้ลงน้ำยาไว้
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ได้ร่วมกันสร้างมาให้
ก็
เป็นที่ระลึก
นี่ก็จะเป็น ภาพเหตุการณ์นะครับ
เป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจในประดิษฐานที่วัด แล้วเราก็ไม่ได้ทำแบบ
ก็มีญาติธรรม
เล่นๆนะโยมนะ
มากมายนะครับที่
โอ้ทำแท่นทำอะไรอย่างดี
ต้องการมาร่วมบุญ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ
ไม่ใช่เอาแค่เอาองค์ท่านมาตั้งเฉยๆ
น่าประทับใจนะครับอิ่มบุญนะครับอิ่มเอมใจทั่วหน้ากัน
ทำด้วยความตั้งใจนะ แค่นี้ก็มีมูลค่านับแสนบาท
และท่านนี้คือท่านพระมหาสงกรานต์สันติกาโล ซึ่งท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดณวัดหุบกระทิง ท่านได้เป็นพระอาจารย์ของสามเณรพราหมณ์ และได้อบรมสั่งสอนสามเณรทุกรูป ท่านเป็นพระรูปหนึ่งที่ผมเลื่อมใสศรัทธา และในโอกาสต่อๆไปข้างหน้าผมจะนำกิจวัตรของท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ส่วนภาพต่อไปนี้ก็จะเป็นสามเณรพราหมณ์ร่วมกับเพื่อนเณรนะครับ ได้ปิดทององค์ท้าวเวสสุวรรณครับ ก็น้องเนนะครับมีความตั้งใจที่อยากจะร่วมบุญด้วยนะครับ และในช่วงค่ำคืนสุดท้ายของงานได้มีกลุ่มสตรีชุมชนหุบกระทิงสัมพันธ์ ได้มารำประกอบเพลงให้ผู้ร่วมงานทุกท่านได้รับชม ก็เป็นที่คึกคื้นสนุกสนานมากนะครับ หากท่านใดนะครับอยากเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ แม่ๆก็จะมารำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ณ ตลาดล่มสักนะครับ ก็แม่ๆก็จะมารำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็เชิญเข้ามาแวะเวียนเที่ยวชมกันได้นะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกๆท่าน ไปชมด้านในพระอุโบสถนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านนะครับ ไปด้วยภาพความสวยงามนะครับของพระประธานในพระอุโบสถ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ